เดี๋ยวพี่ก้าวมาเที่ยว หาดอะไรเนอะ หาด
จ้าอะไร
เจ้าอะไร เจ้าสำอะไร เจ้าสำราญเกียรติรู้จักว่าหาดเจ้าสำราญ โอ้ พาย่ามาเที่ยวลุง
สบายไหมล่ะ เล่นน้ำ
เล่นน้ำสนุกไหม สนุก คนเยอะมาก โอ้ย คนเยอะมากเลยลูกวันนี้ โอ้น้ำเริ่มขึ้นแล้วลูก โอ้น้ำเริ่มขึ้นแล้ว โอ้น้ำเริ่มขึ้นแล้ว บรรยากาศครับ คนเล่นน้ำเยอะมาก โอ้คลื่นเรือแรงแล้วครับคลื่นเริ่มแรงแล้ว คนเล่นน้ำเยอะครับฝั่งนู้นเด็กๆเล่นเยอะ ในวันพักผ่อนครับ คลื่นแรงครับ คลื่นแรงครับคลื่นแรง